นึงละกัน <laughs> คุณชัญญาบอกว่าอาจารย์ช่วยดูให้หน่อยค่ะนะคะ 56941996 เป็นเบอร์ดีแล้วนะคะ คุณชัญญา 569 ก็ประสบความสำเร็จไวนะคะ หาเงินได้คล่อง หาเงินได้หลากหลายช่องทาง ฉลาด พูดเจรจาแล้วดูน่าเชื่อถือ มีไหวพริบดีนะคะ ไปไหนมาไหนคนรักแล้วก็เอ็นดูเมตตารักใคร่แล้วก็มีผู้อุปถัมภ์อยู่ตลอด แล้วมักจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกที่เขามีหน้ามีตาในสังคมหรือจะหมายถึงตัวเรานี่แหละเป็นคนที่มีหน้ามีตามีชื่อเสียงในสังคมนะคะ ไปไหนมีคนนับหน้าถือตา หรือว่าดูโดดเด่นมีชื่อเสียงในวงการสายงานที่สังกัดอยู่ 96 ปิดท้ายไม่ต้องกลัวว่าเงินจะรั่วนะคะ มันหมายถึงคนที่มีการเงินหมุนเข้ามาให้ใช้เรื่อยๆ ตำแหน่งวาสนาเป็น 56 ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ สบายๆ ชิวๆ หาเงินเรียกว่าหาได้ใช้คล่องสบายๆ ถ้าอยากจะแบ่งเก็บหรือว่าแบ่งใช้ก็แยกบัญชีไว้นะคะ ตัวเบอร์ไม่ได้มีเรื่องราวของความเครียดหรือว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องราวของจุดเสียใดๆนะคะสำหรับอาจารย์มองว่าเป็นเลขที่เรียกว่า perfect อีกเบอร์หนึ่งเลยนะคะ หาเงินคล่อง มีตังใช้สบายๆนะคะ เงินจะหมดก็มีเข้ามาหรือว่าหมดแล้วก็มีเข้ามาใหม่นั่นแหละ เพราะว่าพวกเลข 9 หรือว่าตระกูล 1996 เนี่ยมันเป็นเงินที่แบบว่ามีลูกฟลุกทางด้านสภาพคล่องการเงินมาเรื่อยเลยนะคะ มีกินมีใช้สบายๆชิวๆเลยนะ